แล้วก็อีกเหตุหนึ่งนะครับที่ท่านรองบัญชาสุขแก้วนะครับรองอธิบดีกรมประมงนะครับเอาเรื่องดีๆส่งมาทางรายการของเรานะครับ
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้ก็มีเหตุอะไรล่ะป๋อง เอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะนะเหตุนี้นะเกิดขึ้นนะ
ครับ
นายวายุนวลกุลนะครับมีอาชีพขับเรือพื้นบ้านนำเที่ยวได้ช่วยเหลือลูกโลมาหลังโหนกที่ติดอวน
อ๋อ เป็นไตเรือ ครับ
อ่าเอาเอาเอาคลิปที่เขาไปลงไปช่วยกันนี่
อืม
เอาคลิปที่เขาลงไปช่วยกัน
อา
นะครับนี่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 มีเสียงไหมมีเสียงก็เปิดเสียงด้วยนะเปิดเสียงนะ
นี่ๆๆขึ้นขึ้นเต็มจอเลยก็ได้ครับ
เออปล่อยเสียงยาวๆดังๆเปิดเต็มจอเลยครับเต็มจอเลยครับเรื่องดีๆนะ
ไวมานะ มันจะครอบเองไหม
ยังยัง เดี๋ยวนี้เนี่ย
ไอ้หนูเอ็นดูอ่ะเองมันไม่ฟื้นใช่ไหมแต่ว่า
เดี๋ยวพี่จับเดี๋ยววันนะพี่ก่อน มันปลด
น้องไม่เป็นไรนะปลอดภัยนะลูก รู้ยัง น้องไม่ฟื้นนะ ฮะ
ไม่ไม่รุดไม่รุดต้องชี้
เฮ้ยดูเนี่ยมันร้อง มีดมีไหมกี่วะ ฮะหนูเหลพัน แป๊บเดียวนะ ไม่ฟื้นนะลูก ฮะหนูเลยแม่เฝ้า แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ฮะหนูเลยลูก แกออกแล้วค่ะแกเร็ว
รู้ไหม
ไปเร็ว พาไปเร็วลูก พอต้าช่วยอยู่ลูกแป๊บเดียวลูก ไป
เรื่องราวดีๆนะ
ครับ
นะแล้วก็ขอบคุณท่านรองบัญชาด้วยนะครับที่ส่งคลิปภาพนี้ มาให้เราได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ